ผู้ที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นเป็นคนที่รู้ไม่จริง ความรู้น้อยมากเกินไปน้อยกว่าก็มากกว่าความไม่รู้ ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานทุกตัวมาจากคน คนที่ทำความชั่วบาปอกุศลอย่างหนึ่งฆ่าสัตว์ สองลักทรัพย์ สามพูดผิดในการ สี่พูดภาษาวาท ห้าพูดคำหยาบ หกพูดส่อเสียดยกให้เขาแตกกัน ไม่ว่าเจ็ดพูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ไม่ว่าแปดคิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรม เก้า คิดประทุษร้ายชาวบ้านคือจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม และก็สิบมีความเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริง มีความอกตัญญูไม่รู้คุณคน คนใดที่มีคุณคนนั้น แทนที่ยอมรับนับถือกับอกตัญญูสนองเขาด้วยความชั่ว ที่ว่ามีความเห็นผิด คนประเภทนี้ถ้าตายจากความเป็นคน ก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิคือในนรกเป็นต้นแล้วก็มาเป็นเปรตมาเป็นอสุรกายก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ที่นั้นสัตว์เดรัจฉานทุกตัวก็มาจากคน ไม่ได้ถือกำเนิดเกิดในโลกเป็นสัตว์ทีเดียว เกิดเป็นคนก่อนจะเป็นคนที่มีความชั่ว